โยบเก๋แล้วนะครับ สวัสดีครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยอ่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมเจ้าตัว เอเวอเรสต์ Titanium นะครับผมแต่งแบบ Y นะครับผมชุด Y นะครับผมชุด Y ที่แบบว่าทำให้รถดูดีมีมิติมากขึ้นนะครับ ผมจาก Y Thailand นะครับผมแน่นอนครับตัวนี้นะครับทำมาจากวัสดุชั้นดีเลยนะครับผมก็ทำมาจากเป็นตัวพลาสติกนะครับผมเป็น เอ บี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำให้แข็งแรงทนทานยืดหยุ่นได้ดีนะครับผมครับผมแล้วก็ขึ้นแบบเนี่ยครับเขาเรียกว่าขึ้นรูปเนาะขึ้นรูปจากแม่พิมพ์อลูมิเนียมนะครับทำให้เส้นสายเนี่ยครับคมชัดแล้วก็เขาเรียกว่าผิวเนียนเรียบนะครับผมแน่นอนครับแล้วก็ใช้สีคุณภาพอย่างดีเลยรับกันหนึ่งปีนะครับผมติดตั้งง่ายแล้วก็ได้มาตรฐานชำนาญการจากผู้เชี่ยวชาญในด้านการติดตั้งเรื่องชุดแต่งนั่นเองนะครับของชุดแต่ง Y นะครับผมชุดแต่ง Y ตัวนี้นะครับสามารถทำสีได้หลายแบบนะลูกค้าอยากได้สีอะไรเนี่ยครับก็สามารถเลือกได้นะครับหรืออยากให้เรา custom ให้เราก็สามารถจัดทำให้ได้เช่นกันนะครับผมมีหลายแบบครับชุดแต่ง Y นะครับผมก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่ทำให้รถดูดีมีมิติมากขึ้นเนาะเขาเรียกว่าแต่งออกมาแล้วเนี่ยครับรถมันดูแข็งแกร่งขึ้นแรงขึ้น แค่ชื่อก็ไม่พอแล้วแค่ชื่อไม่พอนะครับมันต้องดูด้วยตาถึงจะเข้าใจว่างั้นเถอะอ่ะ โอเคครับมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหน่อยนึงนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแบบกระจังหน้าแบบเดิมแต่ว่าเขาใส่ม้าม้าตัวนี้มันจะเล็กหน่อยนึงนะแต่พอดูเผินๆไกลๆเนี่ยครับมันก็ดูสวยงามแล้วก็ดูดีมีมิติมากขึ้นอีกเช่นกันนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวอักษรเอเวอเรสต์นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมเป็น bi-turbo นะครับผมตัว สองร้อยสิบ แรงม้านะครับเหยียบเนี่ยให้มันกันทีเดียวเลยนะครับผมไม่ว่าจะปีนเขานะครับผมหรือว่าจะไปทางขึ้นลงเขาเนี่ยขับสะดวกสบายนะครับมีฟังก์ชันการขับขี่มาครบเลยนะมี Adaptive มาให้พร้อมนะครับรุ่นนี้มีสลูปด้วยมี moonroof นะครับผมมี lane keeping มาให้นะครับสามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นี่ Airport Pass นะครับสามารถดูตำแหน่งรถยนต์เราได้นะครับใครจะเอารถเราไปใช้เนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับผมเราสามารถสั่งสตาร์ทได้สั่งดับเครื่องได้นะครับผมว่ามันตอบโจทย์มากในรถเจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัวที่ ราคาสมกับเหตุผลที่เขาให้มาจริงๆนะครับช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับผมปีกนกอิสระนะครับช่วงล่างนี่ถือว่านุ่มนวลมากขับขี่ท่านไหนที่ได้ทดลองขับแล้วเนี่ยให้เสียงเดียวกันเลยว่าชอบแล้วก็ ตอบโจทย์กับราคาที่ได้มาจริงๆอ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันด้านข้างนิดนึงว่าลูกค้าใส่เป็นล้ออะไรนะครับผมล้อเนี่ยเป็นลายเขาเรียกว่าสีแบบพิเศษเลยดีกว่านี่ปกติก็จะเป็นแบบสีดำเงาดำด้านใช่ไหมครับอันนี้มันจะออกเป็นสีแบบเทาควันบุหรี่นะครับผมมันก็จะดู ดูตัดกับสีขาวนะเนี่ยครับใส่ซุ้มล้อเข้ามานิดนึงนะครับตัวนี้นะครับเป็นจะเป็นยาง Open Country นะครับผมเป็นยาง เอ ที อ่ายาง เอ ที ก็ อ่าลุยได้หลายแบบนะครับผมเขาเรียกว่ายางกึ่งออฟโรดนะครับผมวิ่งถนน เรียบก็ได้ หรือว่าจะเป็นถนนแบบขรุขระก็ดีนะครับผมเสียงนุ่มเงียบนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับผมสเปคยางก็จะเป็นมาตรฐานของหน้ายางเลยนะครับผม ปีกนกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่า Ford เขาทำมาดีแล้วนะครับนี่ มาดู ลูกเล่นนิดนึงนี่ นี่ครับกระจกนะครับ เราก็จะทำเป็นพวก ชุดครอบเข้าไปนะครับ ชุดครอบลายสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายแบบกราไฟต์เขาเรียกว่า แล้วก็มาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมใส่ตรงนี้ให้ด้วยอ่าแน่นอนแปลกตาขึ้นมานิดนึงนี่เลยครับคิ้วกันศาสตร์แบบใหม่นะครับ นี่ดูแข็งแรงทนทานแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูแข็งแรง เป็นเหมือนมิติของตัวรถขึ้นมาเลย จากปกติที่เราเคยเห็นคิ้วกันศาสตร์เนาะเขาจะเป็นคิ้วกันศาสตร์แบบสีดำสีเงาอะไรเงี้ยเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกของแข็งแรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแข็งแรงเลยนะครับ ผมแล้วก็มีลูกเล่นมีรูระบายอากาศนะครับ ผมจะไม่ได้ต้านลมนะครับ ผมดูภายในเขานิดนึงนะครับ ของเจ้าตัวไทเทเนียมนี่ตัวนี้นะครับเราก็จะติดพรม ห้าดี มาให้ลูกค้าด้วยนะครับ แบบนี้เลยพรมสวยงามนะครับ มีสีมีได้ให้เลือกนะครับ ผมตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ผมนะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผม หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ หน้าจอซิงค์ตรงกลางก็จะมีสามเราสามารถดู Navigator ผ่านหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้ เกียร์เป็นเกียร์สิบ speed นะครับมีโหมดการขับขี่มาให้พร้อมเลยในรุ่นนี้นะครับผม นี่สุดยอดจริงๆ ผมว่า ราคาได้ราคานี้เราก็ได้ฟังก์ชันการขับขี่ แล้วก็ได้รถแบบนี้นะผมว่าตอบโจทย์สุดแล้วนะครับ ในรถเจ็ดที่นั่งยังหาคู่เปรียบเทียบยากอยู่นะครับผมมาดูข้างหลังเขานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ตัวครอบอ่าเขาเรียกว่าครอบสปอยเลอร์มาให้พร้อมนะครับ ปกติรุ่นนี้นะครับมันมีสปอยเลอร์อยู่แล้ว แต่เนี้ยเราเป็นชุดแต่งนะครับ เราก็มีครอบสปอยเลอร์เข้ามาเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวคาดไฟท้ายแบบนี้อ่าใส่เป็นตัวคาดไฟท้ายเข้ามานะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ มีไฟเบรกเอเวอเรสต์มาให้พร้อมนะครับ เวลาเหยียบเบรกก็จะเป็นสีแดงนะครับผมเวลาถอยก็จะเป็นสีขาวอ่าไฟก็สลับกันนะครับผม โอ้สวยงามนะครับ ดูดีมีมิติมากขึ้นนะ ช่วงล่างก็อ่าโทษทีไอ้กันชนด้านล่างของตัว Y นะครับ ก็จะดูแข็งแรงเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับ ปลายท่อเลยนี่ปลายท่อ ที่เขาทำมาที่เป็นปลายท่อที่นิยมกันเช่นกันครับ เอช เค เอส นะครับ เป็นปลายท่อคู่นะครับ ปกติของ เอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นท่อเดี่ยวนะ แต่เราก็สามารถ custom ทำให้เป็นบอลท่อคู่ออกมาได้นะครับโอ้สวยงามนะครับ ในรุ่นนี้นะครับกับโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ โปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ อย่าลืมโทรมาหาเก๋นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม นะครับผมอยากทดลองขับก็แวะมาได้นะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ เดี๋ยวผม ให้ส่วนลด หนึ่งแสน บาท